สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop ช่วงเย็นนะครับก็หลายๆคนนะครับที่ดูคลิปผมเนาะก็คงคิดว่าแบบช่องเนี่ยนะครับค่อนข้างกาวเนาะหรือว่าค่อนข้างพูดบ่อยนะครับว่ามันจะขึ้นไปถูกไหมครับคือผมต้องบอกว่าผมพูดตามกราฟนะครับทีนี้ผมก็เลยคิดว่าผมอยากจะนำเสนอในมุมมองของคนที่มองลงด้วยนะครับแต่ว่าไม่ใช่มุมมองที่แบบเฮ้ยมองว่ามันขึ้นมาสูงแล้วมันจะลงอย่างเดียวเนาะจะเป็นมุมมองที่มีเหตุผลละกันนะครับเรียกว่ามองลงอย่างมีเหตุผลนะครับว่าเหตุผลในการมองลงเนี่ยควรจะมองอย่างนี้นะครับอย่างแรกนะครับคือตอนเนี้ยถ้าเรามาดูเนาะ เราทำทรงเป็นอะไรครับเราทำทรงเป็น flag มาถูกไหมครับแล้วตอนเนี้ย BTC นะครับมีการเบรกขึ้นไปถูกไหมทีนี้นะครับถ้าเส้นสีเหลืองข้างบนเนี่ยนะครับหรือว่า BTC มีการย่อเนาะ ผมไม่ได้บอกเนาะว่ามันจะขึ้นไปมันไม่มีการย่อนะครับถ้ามันย่อลงมานะครับแล้วเส้นสีเหลืองตรงนี้รับไม่อยู่ถูกไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออาจจะทะลุลงมาแล้วทำให้กลับมาเล่นข้างล่างอีกรอบหนึ่งได้นะครับ อันนี้คือมุมมองของคนที่มองลงนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือทรงของ BTC ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเป็นคนมองลงอย่างนี้เนาะผมจะคิดว่าตอนนี้มันกำลังทำทรงเป็น rising wedge ก็คือเป็นการวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ เบรกทะลุลงมาตรงนี้เนาะแล้วก็ร่วงลงมาต่ออันนี้นะครับจะเป็นเหตุผลที่2ที่เหมาะสำหรับคนที่เขามองลงนะครับทีนี้นะครับเหตุผลอย่างที่3นะครับก็คือต้องบอกว่า Bitcoin นะครับไม่เคยทะลุเส้นสีเหลืองตรงนี้มาได้เลยถูกไหม ในประวัติศาสตร์ของ Bitcoin เนาะตั้งแต่ปี 2014 15 นะครับ 18 19 ก็ไม่เคยทะลุมาก่อนนะครับแต่ปีนี้นะครับของเราค่อนข้างแตกต่างออกไปเนาะก็คือเบรกทะลุลงมาแล้วขึ้นไปยืนไม่ได้ด้วยนะครับแล้วก็ลงมาเล่นใต้เส้นสีเหลืองนะครับ อันนี้นะครับเป็นเหตุผลที่คนเขาบอกว่าพฤติกรรมของ Bitcoin เนี่ยมีการเปลี่ยนไปนะ มันอาจจะไม่ได้ขึ้นเหมือนปีก่อนๆแล้วแต่จะเป็นการตกลงไปต่อนะครับอย่างสุดท้ายนะครับคือตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตกันดีๆนะราคา Bitcoin นะครับมักจะกระทบอยู่ในเส้นสีเหลืองนะครับ เวลามันตกหนักเนาะร่วงลงมาได้นะครับแต่ร่วงลงมานิดเดียวเราวิ่งขึ้นไปเลยถูกไหมครับปี 2019 ก็เช่นกันนะครับเล่นอยู่ในแถวบริเวณเส้นสีเหลืองเนาะปี 2020 ก็มีการตกลงมานะครับแต่ก็พุ่งขึ้นไปเลยนะครับแต่ของปีนี้เนาะต้องบอกว่าเราตกลงมาแล้วเรายังไม่ได้พุ่งขึ้นไปนะครับซึ่งก็เป็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปจริงๆนะครับและส่วนมากเวลามันร่วงลงมาหนักๆเนี่ยมันมักจะลงมาชนเส้นขอบข้างล่างนะครับสีน้ำเงินเนาะก็อันนี้นะครับเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่คนเขามองว่า บิตคอยน์จะตกลงไปถึง 13,000 หรือ 12,000 หรือ 8,000 นั่นเองนะครับทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับก็จะเป็นเหตุผลที่อาจจะทำให้บิตคอยน์ตกลงไปต่อได้อีกนะครับแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันจริงๆนะคือผมไม่ได้กาวฝั่งไหนเลยนะ ผมแค่ดูไปตามกราฟเนาะกราฟมันบอกมายังไงก็บอกไปอย่างนั้นนะครับถ้าพูดกันตามตรงคือต้องบอกว่าเหตุผลที่จะกลายเป็นจุดต่ำสุดนะบริเวณแถวนี้นะครับยังมากกว่าเหตุผลที่จะทำให้บิตคอยน์ตกต่อเนาะมันอาจจะมีย่ออยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดระยะยาวเนี่ยผมยังมองว่าเหตุผลที่จะขึ้นไปอะครับมากกว่าและคงย่อไม่ต่ำกว่า 17,600 อยู่แล้วนะครับ แต่ถามว่าโอกาสที่จะตกลงไปต่ำกว่านี้มีไหม ก็คือต้องบอกว่ามันมีอยู่แล้วนะครับ คือมันไม่มีใครสามารถเดาอนาคตได้เนาะ เพียงแต่ว่าผมแค่พยายามเอาตัวเองเนี่ยนะครับ กระโดดเข้าไปในฝั่งที่มีโอกาสชนะสูงกว่าเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับใครนะครับที่คิดว่าอยากได้เหตุผลดีๆมากกว่านี้นะครับ ก็สามารถไปติดตามในช่อง TikTok ของผมได้เลยนะครับ ส่วนใครสนใจซื้อคลิปสอนนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ตรงนี้มาขอซื้อคลิปสอนได้เช่นกันนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วใครนะครับที่สนใจหันมาใช้ Exchange BITGET นะครับ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับสำหรับคนที่สมัครใหม่นะครับ ผ่านลิงก์ผมตรงนี้นะ ก็จะได้รับทันที 15 USDT ไปเลยนะครับ ก็คือเพื่อนๆนะได้เงินเอาไปใช้ฟรีๆเลยแหละ จะไม่ใช้ก็ได้นะครับ สมัครปุ๊บถอนเลยก็ได้นะครับ หรือจะสมัครปุ๊บลองเอาไปเล่นฟิวเจอร์ดูก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลย หรือจะสมัครปุ๊บเอาไปลองเล่น Copy Trade ก็ได้นะครับ ตอนนี้นะครับ Exchange BITGET นะครับ คนที่ซื้อ Spot นะครับ จะไม่เสียค่าธรรมเนียมในการซื้อแต่ละไม้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดซื้อฟิวเจอร์นะครับ จะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมมากกว่าที่อื่นนะครับ แล้วถ้าเกิดให้บอกว่ามีความแตกต่างจาก Exchange อื่นยังไงนะครับ ต้องบอกว่าเขามี Copy Trade ด้วยนะครับ ก็จะเหมาะกับมือใหม่นะครับ หรือว่าคนที่ไม่ค่อยมีเวลาในการเทรดนะครับ แบบว่าบางทีเราเล่นระยะยาวไปแล้วใช่ไหมครับ เราอยากเล่นระยะสั้นแต่เราไม่มีเวลาเล่นเนาะ เราก็เอาเงินจำนวนเล็กๆนะครับมาลง Copy Trade ดูก็ได้นะครับ คนเหล่านี้นะครับเวลาเขาซื้อนะครับแล้วเราไป Copy ตามเขาเนี่ยนะครับเวลาเขาซื้อปุ๊บเราก็จะได้ซื้อตามด้วยนะครับเวลาเขาขายเราก็จะขายตามด้วยนะครับแต่เวลาเราตั้ง SL หรือว่า TP นะครับเราจะสามารถตั้งของเราเองได้นะครับถามว่าเชื่อถือได้ไหมนะครับตอนนี้ BitGet เพิ่งจับมือกับ Messi นะครับเป็น partner กันนะครับก็ถือว่าเป็น Exchange นะครับที่ผมคัดกรองมาแล้วนะครับว่ามีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งนะครับก็ใครสนใจนะครับก็สามารถมาสมัครผ่านผมลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Say please.